ส่วนทางฝั่งของเพื่อไทยเนี่ยครับก็ได้มีการพูดถึงการที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเดินสายเป็นตัวกลาง <coughs> ในการหาทางออกของประเทศเช่นเดียวกันนะครับที่พรรคเพื่อไทยนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับก็บอกว่ายังไม่ทราบรายละเอียดและก็ไม่ขอให้ความเห็นว่านายอภิสิทธิ์นั้นจะสามารถหาทางออกให้กับประเทศได้จริงหรือไม่เพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนที่สามารถดำเนินการได้นะครับ ส่วนกรณีที่หลายฝ่ายก็คาดกันว่าศาลรัฐธรรมนูญและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.จะวินิจฉัยคดีสำคัญของรัฐบาลในวันที่ หก พฤษภาคมนี้ อุณหภูมิทางการเมืองจะร้อนแรงมากยิ่งขึ้นตอนนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับแต่ว่ารัฐบาลไม่ได้เป็นคนทำให้อุณหภูมิร้อนคงไม่สามารถบรรเทาได้คนที่ทำต้องรับผิดชอบเอง ส่วนการปฏิวัตินั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ถ้ามีคนทำครับแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือเมื่อปฏิวัติแล้วจะรักษาอำนาจอย่างไรที่ผ่านมาเกิดการปฏิวัติมาแล้วนะครับในปี สี่เก้า ก็ไม่สามารถรักษาอำนาจไว้ได้นานก็เชื่อว่าประเทศนั้นน่าจะเสียหายมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับสื่อมวลชนนะครับคุณจารุพงศ์บอกว่าไม่มีความเห็นในเรื่องนี้เพราะคิดว่าไม่ควรพูดในสิ่งที่ไม่รู้หรือว่าไม่ได้ทำเรื่องความรุนแรงก็เป็นไปตามที่หลายฝ่ายคาดไว้ครับว่ามีคนต้องการให้เกิดภาวะรัฐล้มเหลวแต่ว่าสถานการณ์นั้นยังคงยืนหยัดกันได้อยู่ถึงแม้ว่าจะรู้สึกกันว่าเป็นรัฐล้มเหลวแล้วแต่รัฐบาลก็ยังทำงานในสิ่งที่จะต้องทำนะครับ ส่วนการเข้าพบของตัวแทนสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านก็เป็นตัวแทนจากกำนันมาพบเพื่อแจ้งในสิ่งที่ได้ออกแถลงการไปที่วังสราญรมย์ก็คืออยากให้ทางกระทรวงมหาดไทย เข้าขอคืนพื้นที่จากทางกปปสนะครับเพื่อที่จะนำมาให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ดังเดิมซึ่งคุณจารุพงศ์บอกว่าการเคลื่อนไหวของกำนันผู้ใหญ่บ้านหลังจากนี้ไปหลังจากที่ยื่นเอกสารให้กับทางกระทรวงมหาดไทยแล้วตนเองก็ยังไม่ทราบครับว่าจะเคลื่อนไหวยังไงต่อแต่ก็ขอให้กำนันผู้ใหญ่บ้านดูแลสถานการณ์ให้สงบเรียบร้อยดีขึ้นด้วยครับ